เห็นหน้าคุณหน้าคุณตาผมอยู่เนาะผมก็มาทำมาหากินที่เมืองเก่านี้มาตั้งหลายปีแล้วนะอยู่มาเกือบ13 ปีแล้วมั้งครับที่เมืองเก่า แต่ว่าก็ส่วนใหญ่ผมก็อยู่แต่ในร้านเซเว่นผมไม่ได้ออกไปไหนนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วผมมีบทบาทอีกหน้าที่หนึ่ง นอกจากจะเป็นเจ้าของร้านเซเว่นดูแลร้านเซเว่นที่สาขาที่ตลาดเมืองเก่านี้แล้วเนี่ยผมก็ ไปเรียนสมาธิด้วยนะครับ ตอนที่ปี 2558 ที่สถาบันพลังจิตานุภาพนะครับ มาเปิดสาขาที่วัดไทยชุมพลนะครับ ก็ผมก็ไปสมัครเรียนเป็นนักศึกษารุ่นที่ 1 เลยของสาขา 120 ตอนนั้นเปิดเป็นรุ่นที่ 36 ก็ได้เป็นนักศึกษาก็เรียนมาจนจบ และหลังจากนั้นก็ ถอนตัวไม่ได้ ก็อยู่กับสถาบันมาโดยตลอด ตอนแรกก็เป็นนักศึกษาปกติ ช่วยเป็นทำงานนู่นทำงานนี่ ตอนหลังเขาเห็นแววยังไงไม่ทราบก็เลยให้ผมเป็นผู้ดูแลสาขา
แล้วจะได้ชั้นเทพชั้นพรหมอะไรไม่มีนะครับ เราไปนั่งสมาธิกันเฉยๆไปเอาบุญแบบทำเอง บุญที่ต้องทำเองทำใครทำเขา ใครสนใจที่จะทำบุญด้วยตัวเองก็ทำตอนนี้นะครับ วันนี้ก็มาคุยอย่างนี้ให้เล่าให้ฟังที่ใส่เสื้อชุดพอสมชายก็เรียนแล้วนะครับ เรียนกันเยอะแล้วฮะแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าเมืองเก่าเนี่ย จะเป็น เมืองที่มีบุญก็คือว่าจะมีคนที่ไปเรียน ไป ทำสมาธิเรียนสมาธิเป็นจำนวนมากกว่าที่อื่น นะตั้งแต่มหาจำรัดไปเนี่ยแล้วก็มี สายเมืองเก่าไปเรียนกันเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ถือว่าทางเมืองเก่าเนี่ยเป็นบ้านเมืองของคนที่มีบุญญาธิการนะครับ จึงทำให้มาพบกับวิชาสมาธิ จึงทำให้พบกับหลวงพ่อวิริยังสิรินทโลที่จะเชิญชวนทุกท่านไปปฏิบัติธรรมะไปปฏิบัติสมาธิกันนะครับ เพราะว่า ในเมืองสุโขทัยฮะ เวลานี้เรียนน้อยกว่าคนเมืองเก่าแปลกเว้ย คนเมืองเก่าเรียนสมาธิฝึกสมาธิเยอะกว่านะครับ ในเมืองเนี่ยไปพูดไปหาใครต่อใครเขาก็จะไม่มีความสนใจแล้วก็จะไม่มีกิจกรรมนี้นะครับ เวลานี้ก็ทางเมืองเก่าเนี่ยจะมีคนที่สนใจวิชานี้กันมากขึ้น ก็ขอเชิญชวน ผมยืนยันว่าเป็นประโยชน์ต่อเรานะครับ เพราะว่าเรื่องบุญเนี่ย ถ้า อยากจะได้ต้องทำเอง ประโยชน์สมาธิหลักๆที่ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ นอกจากใจสงบ ที่เกิดจากเราทำใจได้เอง ทำสมาธิหลักสำคัญก็คือเราไม่ต้องทำสมาธิเพื่อจะขึ้นสวรรค์นะครับเราลองทำสมาธิให้เราสบายใจถ้าเราสามารถทำให้ใจเราสบายโดยเราทำของเราเอง จะเจ๋งมากไม่ต้องพึ่งพ่อแม่ไม่ต้องพึ่งพระไม่ต้องพึ่งใคร นี่คือประโยชน์อย่างจริงๆเลยของกันเองของตัวเองเรากำลังกลุ้มใจว่าพรุ่งนี้เขาจะมาทวงหนี้ แล้ว คืนนี้มันยังไม่ถึงพรุ่งนี้ แล้วเราก็จะนั่งเครียดนอนเครียดจะเอาสตางค์ไหนทำแต่จริงๆแล้วถ้าตัวเองบอกว่า ขอโทษนะใช้ภาษาธรรมดา ถ้าเราสามารถทำใจได้บอกว่าเราจะไปเครียดทำไมเนี่ยมันยังไม่ถึงพรุ่งนี้เลยตอนวันนี้ทำสมาธิก่อน ช่วงตรงนั้นเราก็จะไม่เครียดทันทีถ้าเราทำใจได้ อันนี้คือการฝึกสมาธิอย่างแรก จากนั้น ฝึกสมาธิไปเรื่อยๆจะทำให้เราสามารถครองสติ อยู่ได้นานเท่าที่เราต้องการ เรื่องครองสติได้นานเท่าที่เราต้องการ เช่นเราจะจดจ่อกับการเลื่อยไม้ ไปเรื่อยๆและให้มีสติอยู่กับการเลื่อยไม้ไปอย่างนี้เรื่อยๆถ้าคนฝึกสมาธิเขาจะมีสมาธิได้นานกว่าคนที่ไม่ได้ฝึกสมาธิ สมาธินี้ก็จะเป็นสมาธิที่ใช้